นี่จะโดนจะเกล
หงายท้องไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วของมาเวลเอ้ยเอ้ย
เอาละ มันก็ขี้โกง
เอ้ย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เบเบดน้องมาเวลมาถึงแล้วนี่หรอกมาเวลเบเบดใช่ไหมที่หนูชอบสีอะไร
อืมจริง
สีม่วง
ใช่
อันนี้สีม่วงของหนู
ของไม่เกี่ยวอันนี้
อ่ะ ของพี่เกลสีน้ำเงินอันหนูจะมาประกอบเบเบดกับป๊าป๊า
อืม
ประกอบยังไงครับประกอบอันไหนก่อน
ของมาเวลไหน
ประกอบสีม่วงก่อนนี่ของน้องมาเวลสีม่วง อ่าป๊าป๊าแกะให้น้องอ่าเอาของพี่วางไว้ก่อนลูก ไหนดูซิเป็นยังไง ดูซิเบเบโอ้โหสีม่วงสวยจังเลย ไหนประกอบหนูช่วยป๊าป๊าประกอบดิ นี่ไงตัวอะไร
นี่มันเป็นสีน้ำ แล้วก็
อันนี้
เป็นแดง
อันนี้ที่จับแล้วก็ลูดมันใช่ไหมลูก แล้วอันนี้ด้ามจับอ่ะให้ป๊าป๊าประกอบด้ามจับ อ๋อมีตัวล็อกตรงนั้น ดันลงแล้วก็อันนี้สวมเข้า มันเป็นล็อกใช่ไหมป๊าป๊า นี่มันเป็นด้ามจับเนี่ยหนูจับให้ลุงดูหน่อย อันนี้ก็เอาสอดตรงนี้ ในเป็นรู เอาเวลดีใจไหมได้เบเบดเป็นของตัวเองแล้วนี่ นี่นี่ได้ฟังเสียง เอ หนูจับเป็นไหมหนูลองจับให้ลุงดูสิ จับยังไงลูก
จับท่านี้
เออจับท่านี้
จับท่านี้เนี่ยจับท่านี้แล้วก็ดึง
ใช่ไหม เดี๋ยวหนูลองเอาเล่นกับสนามนะ
นี่แล้วก็ดึงดึง
ดึง ลองฝึกลองฝึกลูกดึง
อ่าจับจับตรงนี้จับตรงนี้
โอเค ได้เก่งเก่ง
จับไปปลายหรออ่าเสียบเข้าไป
เก่ง เสียบเข้าไปลูก
เข้าไปดันเข้าไปให้สุด
เออหนูฝึกก่อนหนูฝึกก่อน
ของมาเวลเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรไหนดูสิ
จะไป
ฉลาม
หลาม โอเค
เป็นฉลามที่เราเล่นกันที่สนามเด็กเล่นวันนั้นไงลูกหนูเป็นฉลามใช่ไหมวันนั้นป๊าจะประกอบให้
จะไม่เกี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวพี่เกลตื่นพี่เกลมาประกอบ ไหน มันจะเป็นล็อกเหรอเป็นล็อกแล้วก็หมุนใส่ ประกอบง่ายๆเนาะ นี่สนามอ่ะหนูลองลองฝึกสนามก่อนไว้แข่งกับพี่เกลตอนเย็น ตอนนี้พี่เกลนอนอยู่ นี่ดูป๊าป๊าใส่ ป๊าป๊าใส่ไหนลองใส่สิ นี่ของน้องมาเวลมีสนามด้วยสีเขียวเรืองแสงเลยใช่ไหมลูก นี่หนูชอบไหม ชอบ เอาป๊าป๊าลอง
หนึ่งสองสามอืม
อ๋อมีสองฝั่งอ๋อมีสองฝั่งแล้วแต่เด็กถนัดข้างไหนใช่ป่ะถ้าเราถนัดข้างซ้ายเราก็มาเสียบข้างซ้ายถ้าถนัดข้างขวามันต้องมาเสียบข้างขวาได้ โอ้ดีอ่ะ ดีมากเลย หนูถนัดข้างไหนมาเวล ข้างซ้ายหรือขวาลูก
ขวา
ข้างขวาหืมถนัดข้างขวา ลุงนึกว่าหนูถนัดข้างซ้ายนะ ข้างขวาเหรอลูก ไหนข้างขวาข้างไหนยก ข้างขวาข้างไหน ใช่ข้างขวาข้างนี้เก่ง <laughs>
อ๋อนี่เฉยๆจับเฉยๆ
นี่นี่นี่
หนึ่ง
สอง นี่เห็นหรอ
ว้าว
นี่นี่นี่เดี๋ยวมันหยุดมันหยุดแล้ว เนี่ยลองอีกทีหนูลองดึงสิฝึกก่อน ฝึกก่อนฝึกแข่งกับพี่ก่อน
นี่ไง
ดึงลูก ใช่แบบนั้นแหละครับ เก่งมาก หนูดูมันหมุน ของน้องมาเวลเป็นฉลาม หนูจะประกอบให้พี่มิเกลเลยไหมลูกประกอบเลยนะเดี๋ยวป๊าป๊าประกอบให้พี่ก่อนของพี่มิเกลเป็นอะไรครับไหนดูซิ
เป็นสีฟ้า
เป็นสีฟ้าสีฟ้าเป็นรูปอะไรครับ
เป็นสีม่วง
โอ้ไหน
สี
สีฟ้าเป็นรูปเหมือนมังกรอ่ะ
ตามจับเป็นสีแดงสวยเลย
สีเขียวอ่ะที่ไว้กับโอยที่ไว้ต้องซื้อมาใหม่
ด้ามจับของพี่มิเกลเป็นสีแดง ประกอบเหมือนอันเดิมเป๊ะเลย
อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ใส่ข้างที่พี่ถนัด
อะไรอยู่ข้างในของกระดูก
อะไรลูก ของกระดูกนอนไหนโอ้โหไหน ของกระดูกนอน
แล้ว มังกรฟ้ากับฉลาม
มาเอาใหม่
เออ
มังกรฟ้ากับฉลามม่วงฟิวอะ
มังกรฟ้ากับฉลามม่วงกำลังจะสู้กัน
ยน
หนึ่งสอง
อ้าว ลอง
สาม
ลงไปแล้วลงไปแล้วอ้าวของน้องเอาลงไปแล้ว
ไปแล้ว
ของน้องมาเวลขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยชนชนของใครจะแพ้
ของป้าแพ้
ของป๊าป๊าแพ้น้องมาเวล
หืม
อืม
อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งมังกรฟ้ากับฉลามม่วง
หนูก็แพ้ อ่ะ
จะแข่งกันแล้ว มาลูกมา เตรียมพร้อมลงสนามได้อ่าน้องมาเวลเตรียมก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองเริ่ม
สาม อ้าวป้าไม่ลง
อ้าวป๊าป๊าไม่ลงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมไม่ลง
อืมคือ
มันแน่นไปไหม มา
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
หนึ่งสองสาม
ลงแล้วลงแล้วของมาเวลเอ้ย
ไปลงแล้ว มาเป็นพี่โก้
เอ้ย กระจาย
แพ้คู่
กระจาย
แพ้ทั้งคู่อืม
เออ เอามาเวล อุ้ยระวังมือ ระวังนิ้วนะครับดูดิ
ไม่อยาก
ท้องกันลูก
เอ๊ะ
เอา
หนึ่งหนึ่งสองสาม
เอามาเวลลงลงเอ้ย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 กระเด็นกระเด็น
ไปลงก่อน เฮ้ยเฮ้ย แพ้คู่เลย แพ้คู่ ไป
อ่า
เมื่อกี้มาตอนหนูอ่ะ
มาตรงหนู
หนูก็ หนูก็เจ็บเลย
เจ็บ ระวังนิ้วนะลูก บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ไม่ต้อง
อืมเล่นเบเบดต่อไป
เองก็ ก็จะเอาเก็บไว้แต่ว่าต้อง